สถานีเหยื่อใต้ดินคืออะไร เพื่อนๆ เคยเห็นช่างปลวกเวลามาทำการติดตั้งระบบป้องกันปลวกที่บ้าน บางหลังมีการขุดดินฝังกล่องพลาสติกลงไปใต้ดิน เขาทำไปทำไม คลิปนี้มีคำตอบครับ กล่องพลาสติกนี้เราเรียกว่าสถานีเหยื่อใต้ดิน ซึ่งมีทั้งแบบฝังลงดินและพื้นคอนกรีต เจ้าสถานีเหยื่อใต้ดินนี้จะทำหน้าที่เป็นกำแพงใต้ดิน ที่จะคอยปกป้องและทำหน้าที่ดักจับปลวก ให้เข้ามากินเหยื่อล่อที่สถานี แทนที่จะเข้าไปทำลายตัวบ้านของเรา ขั้นตอนการทำงานของระบบนี้ในช่วงแรกของการติดตั้ง จะมีการใส่ไม้และสารชนิดพิเศษ ที่จะทำหน้าที่ดักจับปลวกให้เข้าไปในสถานี และช่างปลวกจะมีการฝังสถานีรอบตัวบ้าน ห่างกันรัศมีไม่เกิน 4 เมตร โดยบ้านที่จะสามารถติดตั้งระบบนี้ได้ ต้องมีพื้นที่รอบบ้านนะครับ และเมื่อมีการติดตั้งเสร็จ ช่างปลวกจะคอยเข้ามาตรวจสอบสถานีใต้ดินนี้เป็นระยะระยะ ซึ่งแต่ละระยะก็จะสอดคล้องกับระยะเวลาที่ปลวกลอกคราบ หากพบว่ามีปลวกเข้ามากินไม้ในสถานี ก็จะมีการใส่เหยื่อปลวกเข้าไปเพิ่ม เหตุผลที่ช่างปลวกไม่ใส่เหยื่อปลวกตั้งแต่แรก เพราะถ้าใส่เหยื่อโดยที่ไม่มีปลวก เหยื่อจะขึ้นรา และปลวกจะไม่เข้าสถานีอีกเลย ซึ่งเหยื่อปลวกก็จะมีสารที่เข้าไปควบคุมการลอกคราบของปลวก และเมื่อปลวกงานนำสารนี้กลับไปที่รัง เพื่อป้อนราชินีปลวก และส่งต่อให้ปลวกตัวอื่นๆ ปลวกรังนี้ก็จะล่มสลายลงทันที ดังนั้นหากบ้านใครมีพื้นที่รอบบ้าน และต้องการป้องกันบ้านจากปลวก ระบบสถานีเหยื่อใต้ดิน ก็เป็นอีกวิธีที่กรีนโฮมขอแนะนำครับ กรีนโฮมพร้อมให้คำปรึกษาปัญหาเรื่องปลวกฟรี แอดไลน์หรือเลือกสาขาใกล้บ้านท่านได้เลยครับ